สวัสดีค่ะจะเกิดเบญญาภาวันนี้เบญญาภาจะมาทำคลิปหลอกคนอีกแล้วนะคะแต่เมื่อตอนที่เอ่อทำเอ่อ แผลต้อนรับวันฮาโลวีนนะคะยังลบไม่ออกเลยนะคะเบญญาภาแนะนำนะอย่าไปทำตามเลยเนี่ยสีพวกนี้ อย่าลงเข้มเกินไปอ่ะเบญญาภาบอกไว้เลย เนี่ยติดหัวเบญญาภาเลยอ่ะ เบญญาภาหัวแดง วันนี้เบญญาภาจะลองมาทำที่ตรงแขนแขนน่องๆดูนะคะเพราะว่านี่มันจะเบญญาภาก็ จะมาเอ่อทำคลิปว่าเบญญาภาเนี่ย โดนตีนะคะโดนตีแบบเป็นรอยหมดเลยนะแล้วก็เบญญาภาเนี่ยจะ แกล้งว่าเบญญาภา โดนคนข้างล่างตีนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เบญญาภาโดนตีจริงๆด้วย ตีเบานะแต่ไม่ชอบเบญญาภาไม่ค่อยเบญญาภาไม่ชอบนะคะเพราะ ไม่ใช่ญาติพี่น้องด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็มา ดีๆก็มา ตีเพื่อนด่าเพื่อนเขาและลูกของเขานะคะ ควร มากเลยนะคะมีเขาบอกไว้เลยนะ ไม่ไหวนะคะแบบนี้ งั้นเรามาทำกันเลยค่ะ อย่างแรกก็ทาแป้งเลยนะคะจะพาทาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตรงประมาณตรงแขนนะ ตรงแขนค่ะ อย่างแรกนะเราจะใช้เป็นทิชชู่ พับลงค่ะแล้วก็จะใช้เป็นอ๋อจะใช้เป็นแบบนี้เลย ใช้เป็นยาวๆแบบนี้ค่ะ เพื่อจะพับก็ได้แผลมันจะได้สั้นๆนะคะ เอ่อเอาสีที่เราแช่ออกก่อนนะเราแช่ลิปของเราอีกแล้ว แปว อืมจามเลยอะ ทำเป๊ะ ก็ไม่ต้องทำให้มันเป็นรูปทรงก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ทำให้มันไม่ไม่เป็นรูปทรงนะ ทำแบบนี้ค่ะ ก็เอาน้ำหยดลงไปในนี้ได้ค่ะ มันจะได้ไม่ยากนะ แต่ หวีเก็บก่อนหวี ครับ วันนี้เบญญาภาน่าจะได้ต่อคลิปอีกแหละเมื่อวันนั้นก็ได้ต่อแล้ว เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นก็ประกบลงไปเลย ให้มันได้แบบนี้ค่ะ แปะลงไปแบบนี้ ใช้ตรงแขนอะใช้ได้ แล้วก็ไปตกเอ่ออย่ามาตรงข้อศอกลงไปนะคะให้แบบ เสียงโทรศัพท์เป็นยังไงเองค่ะ เอาให้มันแบบตรงแขนตรงแขนตรงนี้เลยนะ เอาอย่าให้ปิดเก็บเสื้อขึ้นไปให้มันได้ประมาณนี้ แบบนี้แล้วก็แปะลงไปแบบนี้ค่ะ ได้แล้ว ได้แบบ นี้แล้วก็ปิดอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวคนจะรู้นะคะ ชั้นหนึ่งเลย ก็ให้มันออกไปแผล ก็อีกชั้นหนึ่งก็จะไม่ ไม่ใช้น้ำแล้วนะเบญญาภาน่าจะคาดเดา เอาแค่นี้พอแหละเหมือนพอแล้วไหมคะ เบญญาภาขอใช้กระจกนะ เพราะว่าเบญญาภาจะ เอาให้มันแห้งๆนิดนึงเพื่อว่าแผลเราถลอกอะไรแบบนี้ อืม เรียบร้อยค่ะทำแบบแกะแบบนี้ตลอดเลยถ้าจะยืดก็ มันจะหุบเลย ก็เอาให้พอดีกับแขนเราเลยนะ ได้แบบนี้ค่ะให้มันยืดได้พับได้แบบนี้ เอาให้พอดีให้มันยืดได้พับได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะรองอีกชั้นหนึ่งเอาแบบไม่ใช้น้ำ เพื่อ กันขาดนะคะ เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นก็ใช้สีแดง วางไปเลย อันนี้เป็นยาพาซีเรียสมาก ไม่ต้องทำใต้แขนก็ได้นะคะพี่จะพาบอกไว้เลย นี่หน้ายังไม่เสร็จเลยเนี่ย โอ้ ได้ทำใต้แขนแล้ว เบญญาภาน่าจะได้ต่อคลิปค่ะเพราะเดี๋ยวเบญญาภาต้องไปอาบน้ำ มาดูหน้าเบญญาภาสิ เทน้ำไปก่อนใช้สีส้มระบายทั้งไป หน่อย ได้แล้วค่ะ วางไปเลย อย่าให้เอ่ออันนี้มันเคลื่อนที่นะเดี๋ยวมันจะระบายยาก ก็ระบายชุบๆไปหน่อย นี่ฉันได้แบบนี้ ให้มันออกแดงๆหน่อยนะคะ คลิปนี้ช้าหน่อยนะคะเพราะว่า เราก็จะมาทำแผลกันเหมือนเดิม ถ้าตรงนี้ไม่ได้ก็เบ่งออกเลยค่ะ ไม่ได้แบบนี้ ก็ กรอบๆนิดนึงนะ เอาไม่ได้กรอบๆ ใส่น้ำนะคะ เอาให้มันแรงๆแบบนี้ค่ะใต้แขนไม่ต้องทำนะบอกเอาไว้เลยใต้แขนไม่ต้องทำปรับนิดนึง แบบนี้ก็ลงต่อเลย ใต้แขนไม่ต้องทำนะพี่จะพอบอก ทำเฉพาะหน้าแขนแบบตรงนี้ก็พอแบบนี้ ถามว่าพี่จะพอจะต่อทำไม ใต้แขนถ้าไม่ทำ ใต้แขนพี่จะพอจะทำให้มันเอ่อเลือดไหลเลือดไหลนิดนึงนะ เสร็จแล้วค่ะ รอยลูกเพของเรา แล้วก็ใต้แขนก็จะทำแบบส้มๆเอาแบบนี้เลยส้มๆหน่อย เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นก็ทำเลือด อันนี้จะน้อยหน่อยนะคะเพราะว่า ใต้แขนเหรออันนี้จะมากหน่อยนะเพราะว่าใต้แขนเราต้องทำด้วย นี่ บอกเลยเพื่อนช่วยได้นะ อันนี้วิญญาภาอนุญาต แต่อันเมื่อกี้อะวิญญาภาอัน แล้วแต่ทุกคนนะให้เพื่อนช่วยก็ได้ให้แม่ช่วยก็ได้ แต่ว่าวิญญาภาจะทำคนเดียว เราเองนะคะ ปวดหลังมากเลยวิญญาภาบอกไว้เลย นี่ค่ะ ได้แล้ว อันนี้วิญญาภา อนุญาตที่ทำกับใครก็ได้เพราะมันยากมันต้องระบายใต้แขน แต่วันนี้วิญญาภาจะทำคนเดียวดูจะทำได้ไหม ก็ทำได้นะ ก็มันออกแหกๆนิดนึงนะวิญญาภา ต้องระวัง แค่น้ำเยอะๆนะคะเดี๋ยวมันจะได้เป็นแบบนี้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  ก็มันก็จะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะคะเพราะ เพราะว่าวันนี้ ผ้ามันจะหลุดลุ่ยนะคะถ้าทำที่แขนถ้าทำที่หน้ามันก็จะไม่ค่อยหลุดลุ่ยเท่าไหร่ ตอนนี้วิญญาภาก็ เตรียมผ้าไม่ครบเองแหละวิญญาภาบอก บอกตรงๆนะว่าวิญญาภาเตรียมผ้าไม่ครบเองเลยค่ะเดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะคะ